ขี้ดังก้อนแขนๆก็พอตายเลยมันเหม็น ขี้หัวก็เต็มตัวขี้ไข้ก็เต็มตัว ร่างกายพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเต็มไปด้วยมูตรและกรีด ทั้งขี้ทั้งเหี่ยว เหื่อซึมออกหันคือเหี่ยวมันออกตามผิวหนังนี่ ลองแจ๋มึงติแหละบ่ต่างอิหยังกับน้ำเหี่ยวออกอีหลีเด้นั่น <laughs> บัดนี้ ส่วนใดที่เฮากินข้าวลงไปนั่นเป็นอาหารที่มันเป็นกากนั่นมันก็ออกทางทวารหนักมันหยาบ บัดนี้ผลของมันบัดนี้ออกไปเลี้ยงร่างกาย ผลของมันไปหั่น มันบ่แม่นว่ามันบ่มีขี้ไปนำเด้ บัดนี้มันสิออกมาทางผิวหนังเด้บัดนี้ตามขุมขนเด้ สิ่งที่ละเอียดละเอียดมันออกตามขุมขน ว่าบ่เชื่อก็ลองสีแขนเจ้าของแล้วดมเบิ่ง ให้คนขี้ไก่เด้สิบอกให้ <laughs> ลองเบิ่งโลดว่าซั่นเถาะ ขี้นำผิวหนังเฮานี่แม่นเบิดนี่ขุมขี้ เพราะฉะนั้นเฮาสิไปเบิ่งหม่องใดสิบ่มีขี้บ่มีดอก หลงกอดขี้อยู่ตั้งดนตั้งนานยังไปสอนอ่อนซ่อนปานนั้น จังว่า หนังของเฮานี่ไม่ต่างอะไรกับถุงครับถุงพลาสติก ห่อขี้ <laughs> ถุงพลาสติกห่อขี้คันเอาไปเข็มจิ้มบ่ได้มันสิเยิ้มออกมาแล้วเหม็นโลดว่าซั่นเถาะ อันนี้ไหลออกมาลองเบิ่งติแหละ <laughs> เข้าทางเดียวนี่เข้าทางเดียวนี่ แต่เวลาไหลออกมานี่9ช่อง ท่อไอเสียของคนเนี่ย มันสิธรรมดา พุทธเจ้ามันตรัสไว้สรีระยันตังอันว่ายนต์คือสรีระ ร่างกายของเราเป็นรถคันหนึ่ง จตุจักกังอันมีล้อสี่ นวทวารังอันมีทวารเก้า ท่อไอเสียรถนี่รถ10ล้อรถหยังก็มี ท่อเดียวเท่านั้นเบิดอย่างก็2ท่อ ว่าอย่างเขาเฮ็ดหลายก็ดี ท่อรถไฟเนี่ยก็เห็นปองเดียวเท่านั้นเด้ ท่อไอเสียมัน แต่ว่าคนเราเนี่ยรถคืออัตภาพร่างกายนี่มีอยู่9 <laughs> ท่อไอเสียมีอยู่9มันสิธรรมดาบ่ ขนาดมันระบายปานนี้ยังเหม็นพอตายอยู่ นวทวารังอันมีทวารเก้าเนี่ย พุทธเจ้าตรัสไว้นะ ให้พวกเฮาทั้งหลายพิจารณาอย่าให้ ตัวโง่มันเกิดขึ้นครอบงำจิต เราจะต้องวางสิ่งเหล่านี้เสีย นวทวารังอันมีทวารเก้านะ สรีระยันตังอันว่ายนต์คือสรีระคือสภาพร่างกายของเรานี่ ไม่ต่างอะไรกับรถยนต์ เนี่ย จะต้องมีคันรถมีโตรถว่าซั่นเถาะ รถนี่มันก็มีดินน้ำลมไฟเลยอย่าลืมเลย ตัวแข็งๆน่ะเป็นพวกกระโปรงพวกอีหยังมันนั่นพวกเหล็กนั่นอันนั้นคือธาตุดินเด้นั่น แล้วก็ต้องมีลม มีน้ำแล้วก็มีไฟ มันจังแล่นได้เด้รถนั่น ขาดอันใดอันนึงเลยใช้บ่ได้เด้น่ะรถนั่น <laughs> อัตภาพร่างกายของเฮาก็เป็นรถคันหนึ่งเกิดจากธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ เห็นบ่ มีล้อเหมือนกัน รถคันนี้ก็ต้องเติมน้ำมันคือกันมีโชเฟอร์คือกันเด้ รถคันนี้ คันเฮาบ่ศึกษาเรื่องนี้มันอาจสิขับรถผิดก็ได้เติมน้ำมันผิดก็ได้ รถคันนี้เสียหายเด้ อัตภาพร่างกายของเฮานี่เป็นเฮือนรถ อย่าลืมได้ ล้อสี่คือยืนเดินนั่งนอน อันนี้คือล้อรถ คันแต่ว่าเฮาบ่สบายมาปุ๊บบางเทื่อมันเหลืออาจจะเหลืออยู่3ล้อ อาจจะนั่ง นอน ยืน พอโซ่กันได้ย่างบ่ได้ หรืออาจจะเสีย2ล้อเหลือแต่นอนกับนั่ง คันมามันเสื่อมอีหลีสึกหรออีหลีเหลือล้อเดียว นอนติดสาด ลุกบ่ได้ เห็นบ่ อันนี้ล้อรถเสีย บัดนี้แม่นหยัง เป็นโซเฟอร์ สตินี่ครับสตินี่ เห็นบ่ที่เราฝึกกันอยู่นี่เพื่อขับรถให้มันถูก ขับรถให้มันเป็นว่าซั่นเถาะ คันโชเฟอร์บ่ดีบัดนี้ คือหมายถึงว่าตัวโมหะคือความโง่นะเกิดร่วมกับจิต เห็นบ่ โชเฟอร์โง่ ขับรถคันนี้มันก็พัง บ่จักรักษารถ ปล่อยตามธรรมชาติ คันโมหะเกิดแล้วนั้น มันสิคิดผิด แล้วก็ทำผิด เฮ็ดให้รถคันนี้เบิดสภาพ ไหนพังง่ายที่ไหนรถคันนี้ มันสิแล่นไปไสคันโมหะขึ้นขอบ ขึ้นเป็นโซเฟอร์แล้วความโง่น่ะ ตัวโมหะน่ะ มันสิขับไปไส คือกันกับแผนกกินเหล้าเมารถเมาเหล้าแล้วนั่น เมามาแล้วนั่นน่ะ มันสิขับลักษณะนั่นล่ะ อาจสิแฉลบข้างทางก็ได้อาจจะไปส้นผู้อื่นก็ได้อาจจะไป เกิดอุบัติเหตุบ่อนใดก็ได้ ไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ตายกลางทางก็ได้ ขาหักแขนหักข้อหัก ก็ได้ เห็นบ่ คันโมหะขึ้นขี่รถคันนี้แล้ว มันสิมืดแปดด้าน ความทุกข์อย่างมหันต์ จะต้องเกิดขึ้นและครอบงำจิตทันที มันขับบ่ฮอดจุดหมายปลายทางเลย สมมติว่าโมหะเกิดขึ้น ขับรถคันนี้สมมุติเลย คันไปเรียนหนังสือหนีโรงเรียนบ่อย อันนี้คือโซเฟอร์ขี้โง่ ขับรถบ่เป็น มันสิขับ บ่ไปตามทาง วิถีชีวิต วิถีชีวิตคือถนนชีวิต วิถีคือถนน ชีวิตคือความเป็นอยู่ มันสิบ่ขับไปตาม คันล่องคล้องถ้ำเนี่ยบ่ตามถนนว่าซั่นเถาะ ขณะนี้เรากำลังไปเรียนสมมุติเด้ ขี้ข้านเฮี้ยน นักๆเข้าไปหาสูบยาไปหากินเหล้า ไปหาเล่นโบกเล่นไพ่ ไปหาจูจีกันอยู่ในกลางป่ากลางดงกลางอย่างต่างสารพัดสิมันเป็นคู่มือนี่ อันนี้คือโชเฟอร์โง่ ขับรถคันนี้ไม่ถึงจุดหมายปลายทาง นี่มันเป็นแนวหันเลย เราต้องศึกษาว่าสันทอเรื่องนี้ รถคันนี้จะทำอย่างไรจึงจะปลอดภัย เราจะต้องเอาโชเฟอร์ที่ดีคือการกับบริษัทรถบริษัทเครื่องบิน เขาจะต้องคัด ไว้ใจได้ไหม ผู้ใด ไว้ใจได้บ่ บักนี่มันกินเหล้าบ่ บักนี่มันเสียหายบ่ รับผิดชอบไหม เขาจึงให้ขับรถเขาได้ อันโซเฟอร์แบบบ่รับผิดชอบเขาบ่ให้ขับเด้ เขาย่านพารถเขาเสียหาย เกิด หายนะแก่บริษัท คันสติ สตินี่เป็นโซเฟอร์ว่าจันเถาะ คันสติย้อนสติบ่สมบูรณ์คือตัวโมหะมันครอบนั่นเอง ก็เฮ็ดให้แสลบได้ง่ายๆรถคันนี้ และนอกจากนั้นแล้ว ตัวโมหะนี่มันสิพาไปไส มันสิขับรถคันนี้แล่นไปฮอดไส แล่นไปคุก แล่นเข้าช่อง แล่นเข้าโรงเหล้า แล่นเข้าในคลับในบาร์ เห็นบ่ แล่นเข้าในคุกในตาราง แม่นเบิด บัดนี้ตายแล้วรถคันนี้สิพามันโชเฟอร์คันนี้สิขับไปไสต่อ อัตภาพร่างกายนี่มันว่างแล้ว บัดนี้มันยังมีพลังอยู่ว่าซั่นเถาะ ก็นำภูมิจิตภูมิใจตัวนั้นไปสู่อบายภูมิ พุ้นน่ะมันขับไปฮอดอบายภูมิพุ้นน่ะ ไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต่อโมหะนี่ขับรถนี่ พินาศล่มจมนี่ เห็นบ่ อันนี้เรียกว่า โชเฟอร์โง่ ขับรถ นี่มันจะเป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นจะต้องศึกษาว่าซั่นเถาะบัดนี้ น้ำมันเติมคันรถเนี่ย น้ำมันเติมรถเนี่ย ต้องเติมให้ถูกได คันเติมงัวเติมควายนี่ต้องหาหญ้าหาเฟืองหาหยังเนี่ยมันกินแล้วมันสิเกิดมีเหือมีแฮงหั่นเด้อันนี้เติมมันถูก บัดนี้คนเฮาเนี่ยเอาอีหยังเติม น้ำนมแม่นะเติมแรกนะ ของมีค่าของมีประโยชน์ เพิ่นเติมให้ว่าซั่นเถาะ อันนี้คือน้ำมัน แต่บางคนขี้โง่บัดนี้โชเฟอร์ มันเมา <laughs> มันบ่จักทีบจักแดน ขนาดเจ้าของเป็นผู้ขับแท้ๆยังบ่จักสิเติมน้ำมันหยังจังสิแล่นดีรถนั่น คันโมหะมัน ขับรถคันนี้นั่นมันสิเอาเหล้ามาเติม เห็นบ่ <laughs> เติมแล้วมันก็เสียหลักส่วนตัวรถ ข้อก็อ่อนหัวเข่าก็อ่อนลิ้นก็แข็ง เอายาบ้ามาเติม เอาบุหรี่มาเติม อันนี้คือพวกขี้โง่ขับรถ และเอาสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ รถคันนี้เสื่อมสภาพเร็วขึ้น เอามาเติม มันก็แล่นบ่ได้ฮอดไส เพราะความโง่ของมันว่าซั่นเถาะ นี่มันต้องฮู้เรื่องว่าซั่นเถาะ เรื่องพระพุทธศาสนาของเฮาศึกษาต้องศึกษาจากภายในออกไปสู่ภายนอก การศึกษาสมัยใหม่คู่มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดออกมานี่ก็ให้ศึกษาจากเจ้าของออกไปคือกันเด้ <laughs> เพิ่นแล่นนำหลัง พุทธศาสนาเฮา 2,000 กว่าปีนะ เพิ่นตัดไว้ เพิ่นก็เอามาใช้ครับ ให้ศึกษาจากนี้ไปซะก่อนรู้เรื่องของตัวเองไหม นี่เพราะฉะนั้นคันขับรถนั่นบ่ฉลาดโชเฟอร์บ่เบิ่งรถบ่เบิ่งบ่แยงรถบ่ฮู้จักเรื่องของรถ จักสิเหยียบเบรกจังได๋ก็บ่จัก <laughs> จักสิเร่งจังได๋ก็บ่จักว่าซั่นเถาะอันนี้คือโชเฟอร์ขี้โง่ มันไปบ่ฮอดไสดอกแผนกนี้ <laughs> ซ้ำบ่หนำเอาไป เติมน้ำมันก็เติมบ่ถึงอีกมันจะไปฮอดไส ถึงรถคันนั้นคันนั้นยังใหม่อยู่ก็ตามว่าซั่นเถาะ ก็พังพินาศ เพราะนั้นอัตภาพร่างกายของคนเฮาบางเทื่อมันจังตายบ่ทันได้สมตาย จังว่าปรารภเรื่องหันมาเนี่ย52 ปีเนี่ยมหาบัณฑิต ครอบขับรถบ่ระมัดระวังขับรถบ่เป็นเติมน้ำมันบ่ถูก ความจริงน้ำมันรถคันนี้คือบุญกุศล ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสร้างคุณงามความดีอันนี้คือน้ำมันรถ คันที่เฮาแล่นเนี่ย คืออัตภาพร่างกายของเฮานี่ อยู่ในโลกนี้ก็อยู่ด้วยความสงบร่มเย็น ความดีทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละเป็นน้ำมันเติมรถคันนี้ ความชั่วทุกอย่าง อันนั้น เป็นน้ำมันผิดประเภทเติมบ่ได้ คันเติมแล้วเสียหลัก ในที่สุดก็เป็นเศษเหล็ก เป็นขยะ เห็นบ่ รถเก๋งคันใหม่ๆรถเบนซ์คันใหม่ๆลางเทื่อมันไป ส้นกันเข้าคักๆนี่ ซ่อมบ่ได้หรือบ่ซ่อมเลยว่าเป็นเศษเหล็กอยู่โรงพักโรงหยังเห็นบ่ บ่มีค่าไปเลยเป็นขยะ ขยะคือสภาพที่สิ้นไปแล้วเสื่อมไปแล้วหมดไปแล้ว ไม่มีคุณค่าแล้ว เรียกว่าขยะ รถคืออัตภาพร่างกายของเราก็เหมือนกัน บางคนเนี่ยขับไม่เป็น จนกลาย ว่าจันเถาะ กลายเป็นขยะ รถคันนี้กลายเป็นขยะเลย สังคมบ่เอาเลยว่าจันเถาะ สังคมไม่ปรารถนาสังคมไม่ต้องการ ไปเข้าโรงเรียนเขาก็ไล่ออก ไปเฮ็ดงานอยู่บริษัทเขาก็ไล่ออก ไปรับราชการเขาก็ไล่ออก ไปอยู่หม่องใดเขาก็ไล่หนี ประเภทขยะนี่ เป็นแนวนั้น เพราะขับรถบ่เป็น นี่มันเป็นแนวหันเลยเพราะนั้นเราจะต้องศึกษาจากตัวของเฮาซะก่อนว่าอะไรคืออะไร บัดนี้รถ ทั่วไปนั่นมันก็มีหม้อกรองอากาศ หม้อกรองน้ำมัน เห็นบ่ <laughs> คันสิเว้าวกเข้ามาหาอัตภาพร่างกายของเฮานี่โอ้ยดีคักอีหลีใจมันถือกันคัก บ่ให้ขี้เหงื่อบ่ให้สิ่งใดแปดปนเข้าไปเลยว่าจันเถาะ เราที่กำหนดอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อที่จะสกัด ความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงคือตัวกิเลส บ่ให้มันเข้าฮอดใจเฮา เห็นบ่ เขาต้องกรองวัตถุยางได้รถนั่น แม้แต่หม้อกรองอากาศมัน คันแต่ว่าขี้สนิมมันขึ้นหลายขี้ฝุ่นมันมากอีหลีมันก็บ่สามารถที่แล่นได้รถก็ดี ปอดคนเฮาก็คือกัน เสียดายบ่ได้เรียนหมอคือหมอเพิ่น คันได้เรียนหมอละเอียดละเอียดนี่ เอาเว้ากับธรรมะข้อนี้นี่ บ่ คือกันกับแพทย์ รองศาสตราจารย์ แพทย์หญิง เพิ่นมาเว้าเพิ่นฟัง เว้าชัดเจนอีหลีว่าซั่นเถาะพวกแพทย์พวกหมอนี่ครับพวกมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ต่างๆเขาเจ้าอบรมปฏิบัติธรรมบ่แม่นธรรมดานะ โดยเฉพาะรองศาสตราจารย์เนี่ย แพทย์หญิงอิหยังบ่ล่ะจื่อแล้วชื่อแล้วบ่ได้ เราไปบรรยายให้พระฟัง100กว่ารูปนะมิดพระว่าซั่นเถาะฟังดีขนาด แล้วเว้าเรื่องการปฏิบัตินี่ชัดๆๆๆเลยครับ หลักการประพฤติปฏิบัติพระคุณเจ้า ปฏิบัติเหมือนพระคุณเจ้าปฏิบัตินี้คือปฏิบัติเข้ม ปฏิว่าสิเลย บัดนี้อิริยาบถทุกอิริยาบถจะต้องกำหนดต่อเนื่องกันพุ่นน่ะโยมเว้าได้นี่ พระเขาเป็นตาอายเด้ บัดถ้าพระไปบรรยายบัดนี้ โอ้ยฮอดบ่ใกล้โยม บรรยายเรื่องการปฏิบัติโยมเขาเจ้าเฮ็ดอีหลีเอาอีหลีนี่ โดยเฉพาะเรื่องทุกขเวทนาที่เว้ามันฟังมื้อนั้น ช่วงเราแต่งงานใหม่ๆเนี่ย เราก็มีลูก แล้วเราก็ มีโอกาสไปปฏิบัติธรรม แรกๆเราว่าโอ้ยอึดอัดขนาด ปฏิบัติธรรมนี่อึดอัดแฮง จนหาวิธีหาอุบายจนได้กลับบ้านจนได้ ไปปฏิบัติที่วัดวิเวกอาสม บัดนี้ พ่อกลับเมื่อบ้านแล้วจังฮู้คุณค่าว่าโอ้ย ถึงว่ามันสิอึดอัดส่ำใดก็ตามช่วงปฏิบัติธรรมนะ ก็ยังมีความเย็นจิตเย็นใจมากกว่าอยู่เฮือนตั้งหลายเท่า บัดนี้คิดฮอดบัดนี้ กลับไปใหม่อีกมีลูกเลย กลับไปใหม่อีกไปขอปฏิบัติ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนว่าซั่นเถาะสอนให้กำหนดนี่แหละ ถ้าทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ตั้งใจกำหนดนะเจ็บหนอเจ็บหนอ จนให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เพิ่นก็สอนแล้วก็ปฏิบัติจนพอเข้าใจไรเติบว่าซั่นเถาะ พอเข้าใจแล้วบัดนี้ บัดท้องแก่ขึ้นได้บัดนี้สิไปคลอดบัดนี้ พอสิไปคลอดไปหาหมอบัดนี้หมอก็แนะให้ เวลาคลอดลูกจะต้องทำใจอย่างนี้นะ คุณ จะต้องทำใจให้อย่างนี้จะต้องทำใจอย่างนี้นะจะต้องทำอย่างโน้นจะต้องทำอย่างนี้ หมอสอนว่าซั่นเถาะ เล่าก็เลยเว้ามันฟังว่าพระคุณเจ้า คงไม่เคย เกิดทุกขเวทนา เหมือนกับ ผู้หญิงคลอดลูกเล่าว่า พระคุณเจ้าคงไม่เคย เล่าว่า เราก็เลยบอกมันฟังการเจ็บท้องออกลูกนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะพระคุณเจ้า ผู้เป็นแม่นี่เจ็บไม่ใช่ธรรมดา แรกๆมันจะเจ็บห่างๆอยู่ อาจจะ10 นาทีเจ็บครั้งหนึ่ง ต่อมาต่อมาก็5 นาทีครั้งหนึ่งต่อมาก็4 นาที3 นาที2 นาทีเจ็บครั้งหนึ่ง1 นาทีเจ็บครั้งหนึ่งทีนี้นับวินาทีเลย สุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย มันนับไม่ได้เลย มันจะ ไม่มีเวลาที่จะมีความสุข ทุกขเวทนานี้จะเกิดแก่กล้ามาก เล่าเลยว่าจังสิ เจ็บบ่มีเมืองคือ บ่มีแนวใดสิคือ เวลาออกลูกเล่าว่า ไอ้คนอยู่ข้างๆเตียงฉันเนี่ยเล่าว่า ร้องครวญครางกัน เวลาออกลูกนะ บางคนก็ร้องห่มร้องไห้บางคนก็ร้อง เสียงดัง แต่พอมันเจ็บเข้ามาจริงๆแล้วก็ ไอ้ที่เรื่องของแพทย์ของหมอแนะให้นั้นน่ะ มันไม่มีความรู้อะไรเลย จะใช้มันก็ใช้ไม่ได้ นึกถึงกรรมฐานทันที พอนึกถึงกรรมฐานเท่านั้นอ๋ออาจารย์ท่านสอนให้เรากำหนด ก็เลยตั้งสติกำหนดตรงที่มันเจ็บ เจ็บตรงไหนกำหนดตรงนั้น เจ็บหนอ เจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอว่า ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บถึงขนาดไหนก็ตามแต่จิตใจมันไม่เจ็บ น่าอายเขาเจ้าบ่ น่าอายบ่ เจ็บท้องออกลูกบ่แม่นธรรมดาเลยเพราะแม่ออกผู้ใดเว้าบันฟังนี่ปู๊พิลึกอีหลี แต่ว่าเราว่า ขณะที่มันเจ็บนั้นฉันกำหนดนะ เจ็บหนอเจ็บหนอทุกขเวทนานี้บางครั้งมันจะขาดเป็นเสียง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 ออกไป บางครั้งมันก็ดับวูบลงไปบ้าง เกิดความเย็นขึ้นมาแทนที่ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บเกิดดับเกิดดับเกิดดับแล้วดูทุกขเวทนาอยู่อย่างนี้ เจ็บขนาดไหนก็ตามแต่สภาพจิตใจมันไม่เกิดทุกขเวทนาเลย ท่านก็กำหนดเรื่อยไป กำหนดเรื่อยไปแล้วก็คลอดลูกอย่างสบายเลย เห็นบ่ เพราะนั้นวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย จึงใช้ได้ทุกเวลา แม้แต่คลอดลูกจะต้องใช้เจริญวิปัสสนากรรมฐานช่วย ถ้างั้นน่ะ เป็นทุกข์แทบตาย เป็นทุกข์ทั้งทางกายและทางใจ อันนี้ปรารภเพิ่นฟัง คันพวกแพทย์พวกหมอนี่เพิ่นสิเก่งนะครับ เพิ่นมาบรรยายจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย มาบรรยายให้พระฟัง เรื่องการประพฤติปฏิบัตินี่ก็ละเอียดคือกัน เพราะฉะนั้นพวกพระเฮานี่น่าคิด ญาติโยมก็จะใส่ใจอีหลี จากหั้นมาแล้วว่า ก็เลยทำโครงการขึ้นมา โครงการปฏิบัติธรรม เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เนี่ยกำหนดเนี่ยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนี่ล่ะ กำหนดจังซี่แหละสันละวานั่น แรกๆนี่หาคนมายากยาก สำหรับทุกวันนี้จะต้องจองไว้ล่วงหน้า สถานที่บ่พอเพียง คู่มือนี่ยังดำเนินการอยู่นี่ จะต้องคนละ500เดี๋ยวนี้จ้างเขาเดี๋ยวนี้ จ้างเขาไปปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเรื่องแพทย์เรื่องหมอนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเข้าใจในเรื่องนี้คันเข้าใจเรื่องนี้สิได้แนะนำคนเจ็บคนป่วยเป็นบ่แม่นสิว่าอดเอาแน่หมอแม่มันบ่สมกับหมอบัดเจ้าของเจ็บหน้าหิวคิ้วขมวดอยู่บัดเจ้าของเจ็บก็ดีบัดถ้าคนป่วยนี่คนป่วยนี่มันแฮ่งป่วยอยู่แล้วทั้งร่างกายและจิตใจมันก็ป่วยอยู่แล้วสภาพจิตก็บ่ค่อยดีอยู่แล้วได้ยินหมอเว้าบ่ม่วนอีกบัดนี้มันแฮ่งเติมอีกป่วยนั่นคันหมอฉลาดหมอรู้จักวิปัสสนากรรมฐานจักหน่อยนี่แน่ว่าซั่นเนาะยายกำหนดจังซี่ได้ยายเด้อต้องวางจิตวางใจจังซี่กำหนดจังซี่ทำใจจังซี่จังซี่ผมว่าสิเกิดประโยชน์มากอีหลีมหาศาลอีหลีแก่คนป่วยลุงพ่อใหญ่เฮ็ดจังซี่เด้อพ่อใหญ่เด้อทุกขเวทนาอดเอาจักหน่อยแล้วก็กำหนดจังซี่ปฏิบัติจังซี่ผมว่ามันจะเกิดประโยชน์อีหลีอันนี้อย่างคันคนป่วยอันหันแน่กับหมอก็อารมณ์เสียคือกันว่าแต่ต่ออารมณ์เสียก็บ่มีแนวเรื่องนี้เนี่ยก็เว้าบ่ม่วนนวลเองมันสิมีอีหยังคนไข้ก็จมกันสนั่นฟันเฟื่อนบัดนี้ญาติของผู้ป่วยยังมีผลพลอยพ่วงอีกหมอนี่ซ้ำหมาว่าซั่นไม่ได้บัดนี้เรื่องมันบ่แม่นแนวอื่นแนวไกลนี่ขาดกรรมฐานทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องรถตัวนี้หั่นต้องรู้จักว่าซั่นเถาะต้องทนุถนอมมันเป็นว่าซั่นเถาะจังว่ารถคันอื่นนะครับมันมีหม้อกรองอากาศครับรถธรรมดาก็มี แต่ว่าเขาเจ้ามาขุดสาให้นี่ยามมื้อแลงเขาเจ้าสิเอา หม้อกรองอากาศไปเป่าคู่มื้อคู่มื้อเด้ของแมคโครนั่น มื้อหนึ่งก็เลยย่างไปถาม เห็น มันสูบยาอยู่นะ พอลงจากรถมันก็สูบยาหมกๆไปแล้วก็ถือหม้อกรองอากาศไปก็เลยย่างเข้าไปหา เอ้ยละว่าซั่น อันนี้แม่นหยังล่ะว่าซั่นหม้อกรองอากาศ สิเอาไปหยังล่ะ เอาไปเป่า มันเป็นหยังล่ะ มันขี้เหงื่อหลายว่าซั่นขี้ฝุ่นหลายว่าซั่น คันบ่เป่ามันเป็นจังได๋ล่ะ มันรถใช้บ่ดีว่าซั่น คันมันตันอีหลีมันเป็นจังได๋ล่ะมันก็บ่ได้เลยแหละว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่า เฮ้ยว่าซั่น หม้อกรองอากาศเจ้าของ คือบ่เบิ่งบ่แยงเนี่ยล่ะว่าซั่น <laughs> อันนี้เว้าเพิ่นความโง่ของคน ไปรักษาแต่รถภายนอกรถคันภายในคือเจ้าของบ่รักษามัน สูบยาแต่ละเทื่อซียามันอัดปอดนี่ธรรมดา <laughs> จักสารพิษจักอีหยังมันอัดเข้า เนี่ยมันโง่ปานนั้นนี่ อันนี้ว่าเพิ่นคนบ่จักรถ รักษารถบ่เป็นเป็นนั่นน่ะ ที่นี่รถคันนี้บัดนี้รถคันพวกเฮาอยู่นี่ มันมีท่อไอเสียทั้งเก่า คันโซเฟอร์ขับดีนี่อยู่ในโลกนี่สงบร่มเย็นตายแล้ว ก็มามนุษย์อีกมันขับมาเมืองมนุษย์เนี่ย ขับไปเป็นเทวดาขับไปพรหมโลก คันขับดีอีหลีสติสมบูรณ์บริบูรณ์โซเฟอร์ดีอีหลีเข้าฮอดนิพพาน อันนี้คือโชเฟอร์ฉลาดในการขับรถในการรักษารถดูแลรถ รถคันนี้เนี่ย มันมีท่อไอเสียอยู่เก้าท่อ ตาสองเห็นบ่ขี้ตามันไหลออก ท่อไอเสียเนี่ย หูสองขี้หูออก ดังสอง ปากหนึ่งเป็นเจ็ด ทวารหนักทวารเบารวมเป็นเก้าพอดี ตามขุมขนอีกต่างหากบ่ได้นับอันนี้ เห็นบ่ มันไหลออกและน่าเกลียดบ่ เพราะฉะ